สวัสดีครับวันนี้พบกับร้าน 168 bike ซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า Z 300 ปี 2015 สีเหลืองคันนี้นะครับ ไล่ที่ของแต่งก่อนครับของแต่งก็จะมีชิวหน้ากระจกปลายแฮนด์นะครับกระตุกกระตายแฮนด์แต่งนะครับแล้วก็ท่อ slip-on ปลาย Akrapovic นะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟท้ายในตัวแล้วก็ท้ายสั้นครับ เลขไมล์ของเจ้าคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 5,000 กิโลนะครับ 5,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนเลยครับ เครื่อง10สตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบสูงลงเบาๆไม่มีดับนะครับ ก็ซื้อรถจากทางร้านไปรับประกันเครื่องยนต์1เดือนหรือว่า 1,000 กิโลเมตรนะฮะ ราคาคันนี้นะครับซื้อสดอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับใช้เงินออกรถ อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับรหัสติดต่อนะครับรหัสอยู่ที่รหัส 20 นะฮะสำหรับใครสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook 168 bike ด้วยนะครับหรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆในที่ Channel YouTube นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ